นะครับท่านว่าอย่างนี้ก็เอาเก็บที่เดียว แล้วพอเก็บมาหมดแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็เอากุญแจบ้านนะครับมอบให้กับลุงกับป้าไปเลย นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับบ้านสีชมพูนั่นอีก นะครับ
เรื่องบ้าน ไม่อยากให้เอาเรื่องลกสมองไปใส่หัวลุง คำถาม ไม่อยากให้เอาเรื่องลกสมองไปใส่หัวลุง พี่ได้ยินที่ลุงพูดหรือไม่ พี่ได้ยินที่ป้าพูดหรือไม่ เรื่องการซื้อขาย ป้ายืนยันมีการเสนอขายจริง นั่นแสดงว่าไอ้หนุมานของพี่หรือคนที่พี่ช่วยเหลือมันโกหกพี่ นั่นหมายถึงว่าป้ารับรู้รับทราบป้ามีข้อมูลตรงนี้ว่าไอ้หนุมานมันต้องการขายจริง ไม่อยากให้ลุงลกสมองเรื่องนี้ คำถามก็คือสิ่งที่หนุมานกับเมียมันทำ มันเป็นเหตุให้ลุงลกสมองหรือไม่ มันสร้างสถานการณ์เองเรียกร้องความเห็นใจเรียกร้องความสงสาร ไปดูโพสต์ของเมียมัน ทำอย่างนั้นเพื่ออะไร บิวใช่หรือไม่ โอเคเรื่องนี้ ลุงรับสภาพ การบิวของไอ้หนุมานไม่ได้ ลุงหมั่นไส้ ลุงก็เลยออกมาประชดประชัน ถ้าลุงจะผิดเฉพาะเรื่องนี้ครับ พี่แพตตี้หว่องครับ ผิดแค่เรื่องนี้ มาพูดประเด็นเรื่องมันบิ้ว แต่เมียของไอ้หนุมานหรืออีโฉมยงสมควรหรือไม่ ที่ไปโพสต์ในชุมชนอย่างนั้น บิ้วไปเลยพี่หนุมาน เพื่อความอยู่รอดของเรา ใครไม่เข้าใจปล่อยเขา ถ้อยคำในการโพสต์ชุมชน มันสื่อให้เห็นว่า เป็นการโต้ตอบ และการโต้ตอบนั้นมันไม่ใช่ครั้งแรก นั่นหมายถึงว่า ไอ้คนที่พี่ไม่อยากให้เขาลกสมอง ไอ้สองคนผัวเมียมันไม่ได้สนใจแม้แต่น้อย ไอ้สองคนผัวเมียอยากเอาชนะ ไอ้สองคนผัวเมียไม่มองลุงป้าว่ามีเกียรติมีค่าหรือเป็นผู้มีพระคุณ อีโฉมยงเองใช่หรือไม่เป็นคนพูดว่าพ่อแม่คนที่สอง อีโฉมยงเป็นคนพูดเองใช่หรือไม่ ดังนั้นข้ออ้างของพี่ ที่มีมาบอกว่า ไม่อยากให้ลุงรกสมองเรื่องนี้ สิ่งที่ปรากฏมันเห็นอยู่แล้วนี่ อันไหนทำให้รกสมอง เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย คนที่กระทบกระเทือนคนที่เสียเปรียบ เป็นลุงเป็นป้าเสียด้วยซ้ำเพราะ ไอ้หนุมานของพี่มันตั้งใจให้เกิดเรื่องนี้ ฉวยโอกาส เห็นไหมครับ ยอดขายสินค้าโซเชียลถล่มทลาย ได้รับความเห็นใจประจวบเหมาะกับอาการป่วยมันปรากฏ แล้วไปถกไปเถียง ไม่ตรงจุด ไอ้สิ่งที่พวกมันพยายามนำเสนอรังแกคนป่วย ใช้งานจนเขาเจ็บป่วย ไม่ได้นำเสนอความจริง ความจริงที่ว่ามันไม่จริงใจมันหลอกลวง ปากบอกว่ายกให้ แต่แอบบอกขาย ถามว่ารู้หรือไม่ ไอ้คนที่ให้ค่าเสามัน เชื่อนิรนามเชื่อพี่ก็รู้ แต่พี่อยากเอาชนะ ใช่หรือไม่ อยากเอาชนะ ถามใจตัวเองก่อนพี่แพตตี้หว่องพี่มีเหตุมีผลพอหรือไม่ อยากเอาชนะในสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ สิ่งที่นิรนามนำเสนอก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดังนั้น ไอ้ข้อมูลที่พี่ได้รับ ถ้าพี่เชื่อมัน พี่โดนหลอกครับพี่ครับ พี่โดนหลอกครับ ไม่อยากให้เอาเรื่องลกสมองไปใส่หัวลุง คุณจะเล่นอะไร แต่อย่ามาเล่นเรื่องบ้านสีชมพู เพราะมันไม่เป็นความจริงค่ะ นี่คือคำคอมเมนต์ของพี่นะ นี่แนะนำไม่ได้ปรุงแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้น ไอ้ที่บอกว่าไม่เป็นความจริง ไม่เป็นความจริงเรื่องอะไรบ้าง ส่องอยู่ใช่ไหมเข้ามาแสดงตัวหน่อย ส่องอยู่ใช่ไหมพี่แพตตี้หว่องเข้ามาแสดงตัวหน่อย ไม่เป็นความจริงเรื่องอะไรบ้าง เรื่องบอกขาย ยืนยัน 1,000,000% บอกขายจริงหลักฐานมีหรือพี่อยากจะเห็น นอกเหนือจากนั้น หลักฐานอื่น ก็มี อีกอย่างหนึ่งนะพี่ ไอ้ที่นามบอกว่า ไอ้หนุมานมันด่าลุงลับหลังกะคนอื่น ย้ำนะครับ คนที่มันด่าคือลุง
อัปรีสิ้นดี แบบนี้ให้เรียกว่า จังไรตัวพ่อ What? คงไม่พอ เพราะวันวันเห็นนั่งขอ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ไอ้หน้าหมี รายได้มึงเยอะกว่ารัฐมนตรี ศึกบอกไม่มี ไอ้บักภาค ไอ้หาราก ไอ้บักภาค ไอ้หาราก ไอ้บักภาค ไอ้หาราก ใจจริงไม่อยากจะออกมาด่าแต่เพราะความปากหมาของตัวมึงไอ้บักภาคทำตัวเด่นดังดังระฆังแต่กูตีมึงไม่ดังวะไอ้บักภาค ยูทูบเบอร์เฝ้าถนอมพลีกายเพื่อรายได้แมงได้เห็บหมาคือคุณพลด่านหน้าถุยไอชาติหมาสองตัวไอ้กระรัวกับข้อมูลมั่วมั่วไอ้บักภาค ไอ้หาราก ไอ้บักภาค ไอ้หาราก